ก็เราดูวิดีโอมาก่อนทั้งแบบว่าทำการบ้านมานะคะ แล้วก็ก่อนแข่งเราก็ดูวิดีโอเราก็ดูว่าใครเล่นเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถือว่าทุกคนทำออกมาได้ดี แต่ว่าก็ยังไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าตัวเซตหลักของโคราชเขาก็มีอาการบาดเจ็บด้วยใช่ไหมคะก็เลยทีมเขาก็อาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์ เต็มร้อยเท่าไหร่แต่ก็ถือว่าโคราชเขาเล่นดีมากๆ วันนี้เราเหนื่อยมากๆค่ะ คือเราช่วยกันแบบสู้เต็มที่สู้แบบทุกลูกเลยค่ะ วันนี้ถือว่าเป็นเกมที่ดีมากๆค่ะ ต้องชื่นชมว่าโคราชเขาเล่นดีมากๆ แล้วก็เป็นทีมที่น่ากลัวประมาทไม่ได้เลยค่ะ ผลที่ออกมาถึงแม้ว่าเราจะชนะ 3-1 แต่ว่า Final Four มันเป็นลูกกลมๆ มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ ฉะนั้นเราจะพยายามตั้งใจซ้อมแล้วก็ ทำให้เต็มที่อีกเพราะว่าทุกทีมเก่งมากๆเลยค่ะ
พูดถึงสภาพร่างกายของทุกคนในทีมหน่อยครับอ่อนล้าบ้างไหมหลังเล่นหลายเกมแล้ว
ตอนนี้ยังถือว่าทุกคนยังโอเคอยู่ยังแบบ ฟิตอยู่ยังแบบได้อยู่อย่างเงี้ยค่ะตอนนี้แต่ถ้าเกิดว่า Final Four เป็นแมตช์ที่แบบ3แมตช์ติดมันต้องตอนนี้ทีมทุกทีมอะแบบว่าสูสีกันหมดอยู่ที่ว่าร่างกายใครดีแน่นอนถ้าเกิดว่าทีมไหนร่างกายดี คิดว่าทีมนั้นน่าจะมีโอกาสชนะค่ะเพราะว่ามันเป็นสูสีเกมมาสูสีมันแค่แบบนิดเดียวเท่านั้นค่ะก็เราก็จะพยายามแบบทำให้เต็มที่ไปฝึกซ้อม แล้วก็พยายามแบบทำร่างกายอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เราแข็งแรงแล้วก็มาสู้ที่ Final Four ค่ะ